มาค่ะ สำหรับ คนที่ต้องการเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ เสื้อยืด ยู เอส เอ นะคะ เบอร์สองค่ะตัวนี้ เบอร์สองราคาดีดีลูกค้า สี่พันห้าร้อย บาท อุ้ยขอบคุณสำหรับดาวค่ะ อันนี้เป็นปักเหรอ ปัก ราคาแค่ สี่พันห้าร้อย บาทพอ เบอร์สองค่ะพี่ขา ป้ายซิมบ้า อ้าว เบอร์สองก็ สีสดสกรีนแน่นนะ ดูดูก่อน ขอดูใกล้ๆหน่อยจ้า นี่ เห็นไหม เบอร์สองก็ไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ ป้ายซิมบ้าจ้ะ ฮะ ผู้มา ใครจะเอาเบอร์สอง ป้ายซิมบ้านะคะ ราคาแค่ สี่พันห้าร้อย ใครจะเอารีวิว พิมพ์รับรีวิวมาจะได้ทุกตัวตามที่โชว์เลย แล้วก็ไม่ไม่เสียค่าส่ง ใครเอากระสอบใหม่เหลือแค่สิบ กว่าลูกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ อุ้ยพี่ อย่าว่างั้นว่างี้เลย จริง เนี่ยขนาดเบอร์สองนะ สีสดคอแน่น พี่ดูดิ ใครงบไม่ถึงเบอร์หนึ่ง เอาไปเลย เบอร์สอง ใหม่เหมือนกันนะคะ ใหม่ ขายได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยค่ะ <laughs> ไซส์กำลังดี S M L เอ็กซ์ แอล อาจจะมี สอง เอ็กซ์ แอล บ้างนะคะ คือกำลังดีเลย แล้วผ้าสีสดด้วย งานมาเวลค่ะตอนนี้ มาเวล มาเวล เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยค่ะพี่ สียังสดยังแน่นอยู่เลยคอนะคะ ดูสิ สี่พันห้าร้อย ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะพี่ขา เน้นสภาพเหมือนกัน นี่ไนกี้ โอ้ยพี่ดู พี่ดูความความสีสดและความสกรีนนะคะ ความคอนะคะ ไนกี้ด้วยตัวนี้ ให้ดูใกล้จนแบบติดติดจอ <laughs> ติดกล้อง เนี่ย เน้นเบอร์สองก็ยังเป็นเบอร์เป็นงานที่เน้นสภาพนะคะ สภาพใหม่นะคะขายได้เกือบทั้งกระสอบ แต่ว่าก็คืออย่างมันจะสู้เบอร์หนึ่งไม่ได้เนาะเพราะเบอร์หนึ่งมันมันก็จะใหม่กว่านี้อีกนะคะ ห้าพันเก้าร้อย แต่ใครงบไม่ถึงเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็สวยไม่แพ้กันเลยไม่หนีกันเยอะเท่าไหร่นะคะพี่เอาไปเลย โอ้ย สี่พันห้าร้อย ได้ตั้งสองร้อยกว่าตัวนะจ๊ะ ดูดิเฮอเล่พี่หนูพยายามให้ดูเอ่อตัวงานนะคะสกรีนแล้วก็ดูเอ่อคอดูแบบ ดูความใหม่ของเขานะคะ เงินที่จ่าย สี่พันห้าร้อย ไม่แบบว่าไก่กาอะละเล่พี่ คุ้มมาโอ้ยดูดิ สกรีนยังดีอยู่เลยนะคะ ผ้ายังสดอยู่ค่ะ รับรีวิวได้เลยคุณพี่ทิพย์ปทุมทิพย์หนูปักหมุดให้นะคะพี่ที่ได้รีวิว ใครที่รับกระสอบรีวิวลูกค้าทักแชทนะคะแล้วแจ้งได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีแอดมินส่งเลขบัญชีให้นะคะโอ้ยดูสิ คุณพี่ เอาตรงๆเลยนะตอนนี้เสื้อยืดนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามราคาขึ้น รัวๆเลย แต่รอบนี้ทำไมหนูยังไม่ขึ้นนะ <laughs> หนูยังให้ลูกค้าราคาเก่าราคาเดิมอยู่เลยเนี่ย รอบล่าสุดที่มานะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองขึ้นหมดแล้วนะพี่นะราคาตลาดขึ้นนะคะแต่หนูให้ราคาเดิม ยังขายราคาเดิมให้อยู่รอบนี้นะใครซื้อได้ซื้อนะคะใครที่พอมีงบประมาณเหลือๆนะคะมี budget เหลือนิดนึงนิดหน่อยสามารถเก็บกักตุนต้นทุนไว้ได้เผื่อฉันขายเดือนหน้าหรืออะไรยังไงนะคะ ใครที่โดนปิดตลาดเขาปิดถึงสิ้นเดือนใช่ไหม เปิดมาพี่จะได้มีของขายนะคะราคา สี่พันห้าร้อย ราคาเดิมแต่รอบหน้าหนูไม่สามารถที่จะ รับประกันราคาได้เลยตอนนี้นะคะ เพราะเราซื้อของที่แบบเป็นของนำเข้าอ่ะพี่แล้วมันเป็นของล็อตใหม่ตลอดนะคะพี่ราคามันอัปเดตตลอดนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลย บางงานขึ้นปรูดปราดปรูดปราดเลยนะคะ <laughs> ขึ้นสูงแบบชนิดที่ว่า ตาเหลือกกันเลยก็มีนะพี่นะ ล่าสุดโอ้ยมีเรื่องเมาส์อีกแล้วเมื่อวานไปซื้อเออเออเมื่อวานก่อนไปซื้อซุกี้ ซุกี้ร้านเนี้ยหนูกินมานานแล้วนะคะ ล่าสุดแปะป้ายหน้าร้านขอปรับราคาขึ้นอีกสิบบาทนะคะเคยซื้อหนูเคยซื้อเขาถุงละห้าสิบล่าสุดหนูต้องซื้อหกสิบแล้วพี่เห็นปะของกินก็ขึ้นราคานะคะอะไรก็ขึ้นราคาไม่รู้เพราะอะไร <laughs> รีวายสวนกระแสนะคะสวนกระแสกันขึ้นมาเลยยุคโควิด ยุคนี้อยู่ยากนะคะ แต่ต้องอยู่ให้ได้พี่ ของดีสวยสวยแม่ค้าใจดีขอบคุณค่ะคุณพี่ อุ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะพี่ขา งานสวยค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้านะคะ ที่คอมเมนต์ชื่นชมพูดคุยนะคะ <laughs> รีวิวให้ดูแบบนี้ทุกวันนะคะพี่ ให้ดูทุกตัว โอ้ยย้ำทุกคลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่แชร์ให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่ค่ะ ที่มีเมตตานะคะ <laughs> คือจริงๆแบบไม่ค่อยได้ขอให้ลูกค้าแชร์ให้เท่าไหร่เนาะ เอาที่แบบบางคนลูกค้าบางคนแบบเข้ามาก็แชร์ให้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ใครอยากได้เสื้อยืด เมกาป้ายซิมบ้าเบอร์สองนะคะพี่ขา สั่งได้เลยนะ inbox ได้เลย เหลือแค่ สิบกว่าลูก อุ้ย นิวยอร์ก นิวยอร์ก เหลือสิบกว่าลูกนะคะ เบอร์สอง ใครชอบงานเบอร์หนึ่ง ฉันอยากเล่นเบอร์หนึ่งนะคะ ฉัน number one นะคะ ห้าพันเก้า ป้ายเดียวกันนะคะ สีสดสดนะคะ ผ้าใหม่สกรีนดี เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ พี่คะ เอาไปขายมีกำไรนะคะ สั่งโลด แชร์ให้แล้วนะคะพี่สาว โอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าค่ะ น่ารักมากมายนะคะ แชร์ ใครแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ <laughs> ลูก ลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ ทราบดีเนาะ สำหรับ โกดังเรานะคะ รีวิวยังไงนะคะ รีวิวให้ดูสินค้ากันทุกตัว แชมเปี้ยนค่ะ แต่ลูกค้าใหม่ๆ บางทีเพิ่ง บางทีแบบเพิ่งเข้ามาเจอเข้ามาเห็นนะคะ ก็ ดูกันได้เลยนะคะ งานรีวิวของเรานะคะ รีวิวให้เห็นทุกตัวจริงๆ ช่วงนี้เพจปิดกั้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะพี่งงงวยไปหมดนะคะ ลูกค้าประจำบอกนึกว่าเลิกขายแล้วไม่เห็นไลฟ์มาเป็นเดือนตายแล้วไลฟ์ทุกวันลูกค้าไม่เห็นนะพี่ เพจมันปิดกั้นนะ ต้องพูดคุยต้องเม้นต้องแชร์ต้องกดไลค์กันนะพี่บ่อยๆนะคะ หรืออะไรยังไงไม่รู้ <laughs> เห็นเขาว่ากันมานะตามเขา เห็นบางคนบอกว่าอะไรอ่ะต้องเปิดการมองเห็นต้องพิมพ์คำว่าอะไรนะพี่พี่เจนไปพิมพ์อยู่กันก่อน <laughs> จี จี อ่ะ จี จี พิมพ์ จี จี แหมแล้วไปเม้นถูกถูกที่ด้วยนะเอ้ยคาฮาร์ด แหมไปเม้นพิตตี้เอ้ยมาเวลพี่เอ
เอาไอ้นี่มาตรงนั้นไง
มาเวล ใช่ใช่มาเวลปะ เบนซ์ใส่น้ำมาด้วยนะ เนี่ยพี่ดูดิ นี่ขนาดเบอร์สองอะเนี่ย สียังสดเลยดูดิ เฮอเล่ ไม่เป็นสองรองใครนะคะ จี จี สุดปัง ใช่ไหม พี่อุศนีเขาต้องพิมพ์กันอย่างนี้ป้าหนูเห็นเนี่ยเขาไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
แก้
เห็นเขาแบบว่าพิมพ์ให้พิมพ์ จี จี ขึ้นมาเปิดการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้นะว่ามันมัน
ใช่แล้วมันเช็คเฉยๆ
มันมัน มันเป็นจริงหรือเปล่า <laughs> หรืออะไรไม่รู้
เขาบอกว่าเช็คเฉยๆถ้าเป็นสี มันแสดงว่ามันไม่ปิดถ้าเป็นสีดำอ่ะมันปิด
อืม ปิดเหรอ เอองงเหมือนกัน ขอบคุณนะคะพี่ที่ที่ที่พิมพ์ให้ <laughs> พี่ธินพัฒน์ ป้ายจับมือเบอร์หนึ่งไม่มีเลยพี่เนรชาเบอร์หนึ่งหนูอ่ะมีซิมบ้า มีเขียว มีบอลเหลือง มีสามสามป้าย ใช่ใช่ถ้าขึ้นสีแปลว่าไม่โดนปิดกั้น ใช่ไหม อาดิดาสเนี่ยมันขึ้นสีดำแปลว่าปิดกั้น <laughs> เพราะมันไม่ขึ้นสีอื่น คุณน้องเด็กโตพี่หมดอ่ะ
ตรงไหน
เดี๋ยวรอรอรอของก่อนเด้อหมดแล้ว คุณหนูลูก
ตรงไหนขึ้นสีดำ
ไม่เขาพิมพ์มาไง ถ้าพิมพ์ จี จี อ่ะ ที่ที่เวลาเราไปดูเขาไลฟ์สดที่เขาให้พิมพ์อ่ะ ไม่รู้เลยพี่ช่วงนี้นะคะ Facebook ลูกค้าเมื่อวานมีลูกค้าถึงสามท่านนะคะ ที่พิมพ์หลังไมค์บอกว่า ทำไมพี่ไม่เห็นไลฟ์สด น้องเลย ไม่เห็นมาเป็นเดือนแล้วอุ๊ยอันนี้แวน แวนเนี่ยไอ้ยกออกก่อน เออ นี่แวน นานไหม พี่ยังไม่แน่ใจนะ แต่พี่คิดว่าไม่นาน เพราะว่ารอบที่แล้วมันเข้ามาพักหนึ่งแล้วอ่ะเฮอเล่อีกแล้ว เฮอเล่นี่ ไม่นานค่ะคุณลูก <laughs> คุณเรียกคุณลูก คุณน้อง ป้ายนี้โอเค น่าจะสั่งเบอร์หนึ่ง พี่นิราชาหนูมีเบอร์หนึ่ง เอา under ค่ะ หนูมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนะ ป้ายนี้แต่เบอร์สามนะหมด เหลือแต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์สามหมดจ้า คุณน้องฟลุกกี้ ฟุกกี้ เบอร์สามหมดแล้ว เบอร์สามสมมุติมันเข้ามารอบหนึ่ง รอบสิบลูกอย่างเงี้ย ลูกค้าคนหนึ่งก็แบบเอาหมดเลยอย่างเงี้ย แบทแมน รอบที่แล้วเข้าสิบสามลูกเอาหมดเลยคนเดียว โอเบ มันมาน้อยไงอย่างเบอร์หนึ่งอะรอบล่าสุดมาตั้งเกือบสี่สิบลูกนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็แบบสามสิบกว่าลูกอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันมามันมาค่อนข้างเยอะแต่เบอร์สามมาสิบลูกสิบเอ็ดลูกอย่างเงี้ย อะไรอะแชมเปี้ยน เบอร์สามเนี่ยสายลุ้นหัวผ้านะเขาเล่นกันนะคะ ไม่ไม่เน้นสภาพเน้นแบบไปลุ้นหัวหัวออก ออกมากออกน้อยไปลุ้นกันเอานะคะแต่สำหรับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยจะเน้นไปทางสภาพผ้าสะอาดนะคะสียังสดอยู่คอยังแน่นอยู่เนาะสำหรับคนเน้นขายงานสภาพนะคะเบอร์สามเหรอพี่รอบล่าสุดนี้ขึ้นไปถึง สี่พัน กว่านะคะรอบล่าสุดเนี่ย สี่พัน สี่พัน ต้นๆ พี่เสื้อยืดนะหนูบอกเลยว่ามันมีราคาตลาดนะขึ้นลงขึ้นลงนะคะเสื้อยืดบางรอบขึ้นสูงปรี๊ดปรี๊ด บางรอบก็ลงลงก็คือลงเลย นะคะ เอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะเบอร์สามนะคะแต่เบอร์หนึ่งอะ เบอร์หนึ่งนะพี่ราคามันจะอยู่ที่เนี่ยแหละห้า ห้าพันเก้าถึงหกพันห้าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ราคาเนี้ยมาตั้งสองสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่เบอร์หนึ่งอยู่ rate นี้นะแต่เบอร์สามอะแปรปรวน หนูขายเบอร์หนึ่งอะราคาไม่หนีจากห้าพันเก้า หกพันห้าราคาไม่หนีนี้เลยนะคะ แต่เบอร์สามนะคะ สองพัน กว่าบางบางบางช่วงลงไปจนถึงลงไปแค่ สองพัน กว่านะคะเบอร์สามบางช่วงขึ้นมาสามกว่าแต่ตอนนี้ขึ้นมาสี่กว่าแล้วลองเช็คราคาหลายๆที่ดูนะคะพี่ ทอมมี่ค่ะตอนนี้ ใช่พี่เสื้อยืดเบอร์สามเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งตอนนี้ขึ้นราคาหมดแหละลองเช็คดูนะคะ เวลาเช็คพี่ต้องเช็คล็อตใหม่นะอย่าไปเช็คของล็อตเก่านะต้องเช็คของล็อตใหม่นะคะ ของใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆนะราคาใหม่ๆนะคะ ฮะ สด สองพันห้าร้อย oversize ป้ายขาวมีไหมเหรอคะ oversize ยังไม่มาเลยพี่พี่เนี้ยชาเสื้อยืด oversize ยังไม่เข้าเลยป้ายป้ายขาว มัดย้อมก็มี พี่ยังมีใครขายเสื้อมัดย้อมอยู่ป่ะตอนเนี้ย <laughs> พอหลังสงกรานต์มาไม่มีใครถามหาเลย หนูทักเพจไปแล้วนะได้เลยค่ะคุณหนู พี่เพิ่งปล่อยลูกสุดท้ายไปเมื่อเมื่อวานป่ะวะยืดเด็กโตเนาะเมื่อวานลูกสุดท้ายลูก เดี๋ยวรอก่อนทักแชททิ้งไว้ สตาร์วอร์จ้ะ
ใครวะพี่
ไอเบนซ์บอกว่าวะ
ถ้าสีเขียวใช่อยู่
<laughs> พี่ๆท่านไหนสนใจงานเสื้อยืดนะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองสั่งได้เลยนะคะ เบอร์สามรอก่อน <laughs> อันนี้ใครก็ไม่รู้จัก <laughs> สัก
น่าจะเป็นนักร้องแรปเปอร์
เออ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
น้องนี้
ไม่ค่อยรู้จักหัวผ้าเท่าไหร่นะพี่นะ เอช แอนด์ เอ็ม รู้แต่ว่า ผ้าสะอาด อย่างเมื่อวานใครได้ดูไลฟ์สดเราเมื่อเช้า เมื่อวานตอนเช้าที่เราเปิด ที่เราไลฟ์ลูกค้าที่มาเปิด ลูกค้าประจำนะคะ เขาก็เปิดเบอร์หนึ่ง เขาก็แบบเออ เขาก็เปิดแต่เบอร์หนึ่งนะคนนั้นน่ะ เบอร์หนึ่ง เพราะเขาขายเน้นสภาพ หัวผ้าเขาไม่สนใจ เขาสนใจแค่สภาพ หัวผ้าเขายังขาย ขายเบนซ์เท่าไหร่นะเมื่อวานอะไอเสื้อวงอะ พี่เจน เมื่อวานเขาขายเสื้อวงให้เบนซ์เท่าไหร่นะ แปดสิบบาท เหรอ
แปดสิบ
เออ จริงพี่ ดิสนีย์ค่ะ อย่างเมื่อวานลูกค้าที่มาเปิดเบอร์หนึ่งนะคะ ไอ้ที่เป็นเสื้อวงอะ ตัวที่เป็นเสื้อวงอะ เขายังขายให้น้องหน้าร้านแค่แปดสิบบาทเลย เขาบอกเขาไม่ได้สนใจวงไม่วง เขาสนใจแค่ผ้าสะอาดแล้วเขาขายได้ก็พอ อ๋อ ดี ซี นี่ บางคนแค่เน้นผ้าสะอาดเป็นหลักนะคะ วงเวิงฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จัก <laughs> อันนี้เหมือนมาเวล ขอแค่สภาพผ้ามันใหม่นะคะ เขาก็ไปได้แล้วพี่ ไม่มีใครอยากซื้อผ้าขี้ริ้วใส่หรอกใช่ปะล่ะ ทุกคนเราเวลาจะซื้อของก็ต้องดูเว้ย แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อวงอะพี่ เสื้อแบบว่าที่เขาเล่นกันอะ ยิ่งเก่ายิ่งมีราคาน่ะ คือคนเล่นเป็นจริงๆนะ แต่หนูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> บางคนแบบโอ้โหใส่มาขาดเวอะเลยเขาบอกตัวเนี้ยที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นหมื่นนะ ปล่อยได้เป็นหมื่นนะ เห็นขาดขาดแบบเนี้ย เพราะเป็นเสื้อวง แล้วงานเก่างานหายาก อะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนั้นก็จะ อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ที่หนูรีวิวอยู่เนี่ย ดี ซี ไม่เน้นหัวผ้านะคะ เป็นงานเน้นเกรด เน้นผ้าสด สี สีสด ผ้าใหม่เนาะ ใครที่ชอบผ้าใหม่สีสดก็ต้องจัดไปเลยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะ อันนี้เบอร์สอง สี่พันห้า ถ้าเบอร์หนึ่ง ห้าพันเก้า เบอร์หนึ่งก็คือจะ ใหม่กว่านี้ขึ้นไปอีกนะคะ ใครงบถึงก็จัดเบอร์หนึ่งนะคะ ใครงบน้อยหน่อยก็จัดเบอร์สองได้ สะอาดเหมือนกันนะคะ ขายได้พี่
ตัวมาก็ไม่ใช่
ให้ดูทุกตัวเลยนะคะนี่ กระสอบหนึ่งพี่สองร้อยกว่าตัวเกือบประมาณสองร้อยห้าสิบได้เลยนะ มีทุกไซส์นะคะพี่ยกไปนะคะพี่สามารถขายได้ ยาวๆเลย ใครมีหน้าร้านนะคะแขวนขึ้นราวได้เต็มราวเลยอย่างน้อยก็ต้องมี สามสี่ ราวเหรอวะใช่ปะสองร้อยกว่าตัว ใครวะเนี่ย
รู้เปล่า
<laughs> ใครไม่รู้
ป้าป้า
อืม เนี่ย ขายเกือบขายได้เกือบทั้งลูกนะพี่นะ นะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเสียน้อยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ บางคนเอาไปรีด นะคะบางคนเอาไปรีดเนี่ยเฮอเล่กระสอบนี้เฮอเล่แบบนี้หลายตัวนะเนี่ย เห็นบางคนเอาไปรีดนะคะเอ้ยอันนั้นเหมือนซิมเลย เหมือนซิมสันเลย ซิมปะ <laughs> เขาเรียกอะไรวะใช้ซิมสันปะตัวเนี้ยใช่ไหม บางตัวสกรีนสวยนะคะลายสวยลายการ์ตูนลายเหมือนพวกมาเวลพวกอะไรเงี้ยบางทีหนูก็เห็นลูกค้าขายได้ราคานะร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะ อุ้ยอันนี้สวยอันเนี่ย อ้าวแชมเปี้ยนครับ แบรนด์กีฬงกีฬานะคะก็มีติดมาบ้างให้ลุ้นบ้างนะคะโอ้ยคาฮาร์ดเห็นหลายตัวนะสามตัวแล้วป่ะกระสอบนี้ อืม มือหนึ่งเขาแพงอ่ะพี่อย่างแบรนด์พวกเนี้ยซื้อมือหนึ่งก็ซื้อหลักพันนะคะโอ้ รถแข่งเหรอ อืม โอ้ยตัวนี้สวยจังเลยอยากได้ตัวนี้จังเลย Adidas Dog โลโก้บิ๊กบึ้ม อ่ะโอ้วางปุ๊บปลิวเลยจ้า มาค่ะพี่ๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ สี่พันห้าร้อย บาทใครอยากได้แคปหน้าจอทักแชทนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ แคปได้เลยแล้ว แล้วเดี๋ยวรีวิวอะไรอีกวะกี่โมงแล้วพี่เจน
เที่ยงบ่ายบ่ายสิบสี่
บ่ายโมงเหรออ่ะเดี๋ยวรีวิวให้อีกจะรีวิวอะไรนั้นเดี๋ยวลุ้นกันค่ะพี่เจอกันคลิปต่อไปจ้า